อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยห้าสิบสอง อัจฉริยะหนุ่ม ทะเลสีครามกระเพื่อมเหล่าวีรชนเงียบสงัดชายหนุ่มผู้นี้แข็งแกร่งเกินไป แม้แต่มั่วซางฮานเทียนก็ไม่อาจกำราบได้อย่างสิ้นเชิง พฤติกรรมของเขาทำให้สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลต่างตกตะลึง ใหญ่จึงมีอัจฉริยะหนุ่มคนหนึ่งโผล่มากระทันหันเช่นนี้กัน เหนือความคาดหมายของผู้คนเหลือเกินเฮ้เจ้าอย่าถลึงตาใส่ข้าไม่มีประโยชน์ข้าไม่กลัวหรอก สื่อห้าวชายตามองค์ชายหนุ่มผมเขียวหาได้ใส่ใจกับเจตนาร้ายของเขาแต่อย่างใด เสียงวิ้งดังขึ้นผิวน้ำสั่นไหว ขณะเดียวกันก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ชายหนุ่มผมเขียวคนนั้นลงมือแล้วแววตาเย็นเยือก เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ผู้ยิ่งใหญ่มีเกียรติและความทะนงตนเขาบำเพ็ญตนหลายปีความสามารถเลิศล้ำมีศักดิ์เป็นหนึ่งในผู้สืบทอดเขาเทพเจ้าบรรพกาลเปิดก้าวถ้ำสวรรค์เคยศึกษายานวิเศษมากมายความสามารถยิ่งใหญ่ไร้ผู้ใดเทียมอัครสีเขียวจำนวนมากมายปกคลุมกายเขา ปักษาเทพเจ้าตัวหนึ่งแผดร้องปีกนกเขียวสดและงดงามมืดฟ้ามัวดินบินโฉบเข้ามาหาสือห้าว นี่เป็นการแสดงออกของยานวิเศษแห่งสายเลือดนกหลวนเขียว สือห้าวไม่กล้าประมาทไม่อาจดูหมิ่นคนผู้นี้ได้ยามเขาวาดสองมือสำแดงทะเลสายฟ้าแผ่นใหญ่ จากนั้นก็ปรากฏแผ่นรองโม่หินสีม่วงหนึ่งคู่ข้างในส่งเสียงดังครืนครันมุ่งไปบทขยี้ปักษาเทพเจ้าตัวนั้น หลังจากบรรลุขั้นแปลงจิตแล้ว ความเข้าใจและการใช้อักขระต่างก็เพิ่มขึ้นด้วยความเร็วอย่างปราศจากข้อสงสัย สือห้าวสามารถสำแดงอักขระกระดูกและเคล็ดวิชาล้ำค่าอย่างสงบนิ่งยิ่งขึ้น นี่เป็นวิวัฒนาการของเคล็ดวิชาล้ำค่าส่วนหนี เป็นการขยายพิเศษจากความเข้าใจญาณวิเศษที่ลึกซึ้งมากขึ้นของสือห้าว เขาปรารถนาอยากแข็งแกร่งมากขึ้นเปี่ยมด้วยปณิธานอันใหญ่หลวงคาดหวังจะบุกเบิกวิชาเย้ยฟ้าสักวัน แผ่นรองโม่หินหมุนเชื่องช้าใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ตั้งอยู่กลางทะเลสายฟ้าท่วมท้นท้องฟ้า กลิ่นอายน่ากลัวมุ่งไปบทขยี้ปักษาเทพเจ้าตัวนั้นจากนั้นชนกันที่นั่นเกิดแสงสว่างพร่างพราย สุดท้ายทุกสิ่งก็แหลกละเอียดชายหนุ่มผมเขียวถอยหลังหายใจหอบมุมปากหลั่งเลือด เขาเสียเปรียบครั้งใหญ่บำเพ็ญตนหลายปีกลับสู้ชายหนุ่มอายุสิบกว่าปีคนนั้นไม่ได้ ต้องรู้ว่าเขาเป็นถึงสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ ทุกครั้งที่ก้าวออกจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลสามารถกวาดล้างผู้กล้ารุ่นเดียวกันทุกเมื่อ แต่ละเผ่าพันธุ์บรรพกาลอีกทั้งสิ่งมีชีวิตแห่งประเทศเก่าแก่ล้วนไกลห่างจากคำว่าคู่ต่อสู้ของเขา อาร์คชายหนุ่มผมเขียวคำรามเสียงดังนายตาเย็นเยียบจิตสังหารพุ่งทะลุเมฆ เนื้อตัวเขาโปร่งแสงสิ่งมีชีวิตตัวแล้วตัวเล่าลอยออกมาจากถ้ำสวรรค์ของเขารายล้อมเขาไว้ตรงกลางเขาสำแดงจิตและหมายความว่าญาณวิเศษมากมายของเขาปรากฏขึ้นพร้อมกันรวมกันมุ่งหน้าไปโจมตีข้างหน้า สือห้าวขมวดคิ้วสิบถ้ำสวรรค์ของเขาปรากฏขึ้นพร้อมกันเชื่อมต่อเป็นวงแหวนวิเศษเจิดจ้า ส่องสะท้อนเขาให้อยู่ภายในประหนึ่งพระอาทิตย์ดวงหนึ่งปกคลุมเขาน่ากลัวอย่างไม่สิ้นสุด อะไรกันคนมากมายอุทานอย่างตกใจโดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตเผ่าทะเลไม่รู้ความเป็นไปของเขาแม้แต่นิด ตอนนี้เมื่อเห็นสิบถ้ำสวรรค์คิดว่าเป็นเทพเจ้าหนุ่มขึ้นมาทันที กลางถ้ำสวรรค์ของสือห้าวเริ่มหล่อเลี้ยงจิตแล้วเช่นกัน แต่มีเพียงสองถ้ำสวรรค์ที่มีรูปร่างที่เหลือที่เพียงจิตตานุภาพและพลังวิเศษเท่านั้นหาได้กลายร่างเป็นสิ่งใด เพราะว่าตอนนี้เขามีเพียงสองญาณวิเศษแยกกันกลายร่างเป็นคุนเผิงและส่วนหนี แต่แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อการสำแดงพลังการต่อสู้ของเขา สิบถ้ำสวรรค์เชื่อมเป็นหนึ่งกลายเป็นพลังอำนาจที่สรรพสิ่งไม่รุกรานผนึกห้วงอากาศ หยุดเขาตะโกนอย่างเด็ดขาดราวกับอากาศณที่แห่งนี้แข็งตัว สิบถ้ำสวรรค์เชื่อมต่อพลังวิเศษประสานเป็นหนึ่งกับสติปัญญากว้างใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุดพลังปราณหลั่งไหลไม่ขาดสายก่อตัวเป็นหนึ่งอาณาเขต ชายหนุ่มผมเขียวสั่นสะเทือนดั่งตกอยู่ในบ่อโคลน โดยเฉพาะสิ่งมีชีวิตรอบตัวที่ถูกพันธนาการยากจะพุ่งไปด้านหน้า นั่นเป็นการแสดงให้เห็นถึงรูปร่างของญาณวิเศษทั้งหลายของเขา สิบถ้ำสวรรค์เป็นสิบถ้ำสวรรค์อย่างแท้จริง ทะเลสีครามเดือดพล่านสิ่งมีชีวิตเผ่าทะเลประหวั่นพรั่นพรึงล้วนหวาดหวั่นกันเป็นระลอกข้าว่าแล้วเจ้าเด็กนี่จะอำมหิตจนถึงที่สุดแล้ว สิ่งมีชีวิตบนบกบางส่วนเริ่มเข้าใจบ้างแล้วถอนหายใจอย่างทนไม่ได้ ขณะเดียวกันก็คาดหวังมากรอดูว่าเขาจะอาจหาญยั่วยุผู้สูงศักดิ์หรือไม่ ท้าลายชายหนุ่มผมเขียวตะโกนลั่นพุ่งกายขึ้น เมื่อกระโดดขึ้นกลางอากาศแล้วก็กลายเป็นนกหลวนเขียวตัวหนึ่งพยายามกระเสือกกระสนให้หลุดพ้นจากพันธนาการเนื้อตัวส่องแสงกลางปีกทะลวงฟ้า ปักษาเทพเจ้าและอสูรบรรพกาลหลายตัวที่เรียงรายข้างกายเขาล้วนแผดร้องยาวแต่ละตัวต่างก็กำลังดิ้นรน นั่นเป็นดวงจิตปรารถนาอยากหลุดพ้นจากอาณาบริเวณนี้หนีรอดออกมา โครม สือห้าวสาวเท้าไปข้างหน้าวงแหวนวิเศษบดบังกายราวกับอาศัยอยู่ในพระอาทิตย์พร่างพรายดวงหนึ่งเขาสว่างโชติช่วงทั้งตัวเหยียบย่างไปตามผิวน้ำมาเยือนด้วยความเร็วสูงสุดระเบิดพลังอันยิ่งใหญ่ แม้แต่อากาศก็สั่นไหว ปังปังเสียงปะทะอย่างรุนแรงแว่วมานกหลวนเขียวสำแดงญาณวิเศษมากมาย และก็คือสิ่งมีชีวิตบรรพกาลหลายตัวที่แปลงร่างออกมาถูกโจมตีจนสลาย ไม่สามารถหนีรอดไปได้แม้แต่ตัวเดียวสิ้นชีพอยู่ใต้กำมือของเขา นกหลวนเขียวกลางนภาตัวนั้นกระอักเลือดดวงจิตดับสูญทำให้ร่างจิตของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส จำต้องบำเพ็ญตนสักระยะหนึ่งจึงจะฟื้นฟูพลังปราณดั้งเดิมปรากฏดวงจิตอีกครา เขาดิ้นรนสุดกำลังหมายอยากหนีไปสุดท้ายก็รู้แล้วว่าไฉนชายหนุ่มคนนี้จึงอำมหิตเยี่ยงนี้ กล้าเผชิญหน้ากับเหล่าวีรชนเพราะเป็นชายหนุ่มผู้สูงส่งแท้จริงไม่ต้องมีเหตุผลอื่นใด เขาลอบถอนหายใจไม่รู้ว่ากี่ปีจะมีคนเช่นนี้ปรากฏกายสักคนในเขาเทพเจ้าบรรพกาล แต่เมื่อถือกำเนิดแม้จะเปรียบเทียบกับการดำรงอยู่ของบรรพบุรุษต้องมีชื่อเสียงระบือนามเป็นแน่ผลการต่อสู้รุ่งโรจน์ชริงเขาพุ่งขึ้นสู่เมฆในที่สุดหลุดจากพันธนาการ หนีออกจากการควบคุมของวงแหวนวิเศษที่เชื่อมจากสิบถ้ำสวรรค์อย่างเด็ดขาด นี่ก็ถือเป็นพลังการต่อสู้ที่น่าตกใจแล้ว น่าเสียดายเขาไม่อาจหนีพ้นได้โดยสิ้นเชิง มีคุณเผิงบินออกมาจากถ้ำสวรรค์ภายในวงแหวนวิเศษของสือห้าว จากนั้นขยายใหญ่อย่างรวดเร็วไล่ตามนกหลวนเขียวกลางปีกบฏบังฟากฟ้าใหญ่โตจนน่าตกใจเล็กน้อย ไกลออกไปฝูงชนล้วนอุทานด้วยความตกใจ ต่างคิดว่ารังคุณเผิงแตกแยกผู้สืบทอดที่แท้จริงปรากฏกายเสียอีก สองปักษาเทพเจ้าดวลกันกลางนภาปะทะกันอย่างดุเดือดพลุบหยดเลือดแจตกกระเด็นเซนซ่านคุณเผิงฟันปีกข้างหนึ่งของนกหลวนเขียวตกลงมาพร้อมกับของกำนันศึก แต่นกหลวนเขียวกลับงนเงินร่วงลงบนผิวน้ำที่ไกลออกไปถูกมือดีกลุ่มหนึ่งปิดล้อมไว้ตรงกลางปกป้องมันไว้มีสิ่งมีชีวิตชราในนั้นตัวหนึ่งมองมาทางนี้ยามกระพริบตาประหนึ่งเปลวไฟลุกโชนน่ากลัวเป็นอย่างมากคนมากมายตกตะลึงนั่นคงไม่ใช่ผู้สูงศักดิ์ผู้หนึ่งหรอกกระมังถึงไม่ใช่ก็คงจะใกล้เคียงแล้ว แม้จะถูกยับยั้งขั้นบำเพ็ญที่นี่แต่คุณสมบัติเฉพาะตัวที่มีแต่กำเนิดเช่นนั้นไม่มีทางเปลี่ยนแปลงเฮ้อเนื้อนกหลวนอีกแล้วหนก่อนกินกับจอมอ้วนปีศาจอยู่ค่อนคืนกินจนเอียนแล้วจริงๆเด็กเหลือขอบนอุปราวกับจู้จี้จุกจิกกล้ำกลืนฝืนทนใช้ถุงหยินหยางเก็บปีกสีเขียวข้างนั้นไป กลุ่มคนฝั่งตรงข้ามในตาเย็นเยือกจิตสังหารทะลุออกมาหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย เสมือนกระแสน้ำเย็นหนึ่งสายพวกเขามาจากเขาเทพเจ้าบรรพกาลกลับถูกมองเป็นเหยื่อล่าเสียอย่างนั้น อย่าถลึงตาใส่ข้าหากพวกเจ้าไม่ยั่วโมโหข้าก็จะไม่พบกับผลลัพธ์เช่นนี้ ข้าไม่ใช่ที่ระบายซักหน่อยจะปล่อยให้พวกเจ้าข่มเหงได้อย่างไร เป็นศัตรูเช่นนี้พวกเจ้าต้องจิตสำนึกแห่งความเสียสละสื่อห้าวกล่าวถึงเวลานี้ก็มีไม่กี่คนที่อาจหาญจู่โจมก่อนแล้วแข็งแกร่งเยี่ยงกองทัพของเขาเทพเจ้าบรรพกาลก็หวาดกลัวเล็กน้อยเด็กเหลือขอคนนี้อำมหิตเหลือเกิน มีคนของเขาเทพเจ้าบรรพกาลถอนหายใจ บางทีอาจมีเพียงอัจฉริยะที่ก้าวออกจากดินแดนนรกร้างผู้นั้นหวนกลับ จึงจะสามารถช่วงชิงความเป็นใหญ่กับชายหนุ่มอำมหิตในขั้นบำเพ็ญเดียวกันได้ สือห้าวหันหลังเผชิญหน้ากับท้องทะเลไกลห่างผืนนั้นที่ นั่นมีชายชราผมเทาคนหนึ่งกายสวมอาภรณ์สีเทากำลังประเมินเขาอยู่ สือห้าวมองด้วยความสนใจเป็นอย่างมาก รู้สึกว่าร่วมมือกับปีศาจสาวเมื่อสองปีก่อนสิ่งมีชีวิตที่รีดไถก็คือชายชราผู้นี้ ร่างจริงของเจียวผู้สูงศักดิ์ปรากฏขึ้นแล้วหาใช่ดวงจิตหรือ ฮิฮิเขาหัวเราะอย่างโง่เขลารู้สึกว่าน่าสนใจเหลือเกิน ผู้กล้าสูงส่งแห่งหนึ่งแดนดินกลับเคยถูกเขากับปีศาจสาวร่วมมือกันปล้นชิงมาก่อนเจียวผู้สูงศักดิ์มีไฟโทสะขึ้นมาบ้างแล้วนี่แม่งสายตาอะไรของเด็กเหลือขอกัน นี่เก่ายังไม่ชำระตอนนี้กลับจดจ้องเขาเช่นนี้อีกแล้วทำให้เขาเกิดอาการอยากกระอักเลือดขึ้นมาชั่ววูบเพียงชั่วครู่เด็กเหลือขอหันหลัง เดินไปยังแท่นบูชามโหฬารที่ห่างไกลนั่นจ้องมองทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลพลางกล่าวว่าใหญ่เจ้าจึงเทพปานนี้เล่ายืนนิ่งไม่ไหวติงอยู่ข้างบนไม่เหนื่อยหรือ มั่วซางสีหน้านิ่งเฉยไม่เอ่ยวาจาใดแต่ง้าวศึกในมือกลับเล็งหว่างคิ้วของเขาแล้ว แม้จะมองเห็นความยิ่งใหญ่ของสือห้าวเขาก็ไม่หวาดกลัวเชื่อมั่นว่าไร้ศัตรูในท้องทะเลผืนนี้ สือห้าวหาได้สนใจเขาแต่เดินเตร่รอบแท่นบูชา อัครกะพริบแปลบปลาบตั้งแต่หัวจรดเท้าสะเทือนสิ่งมีชีวิตเผ่าทะเลที่พุ่งขึ้นมาทั้งหมดจนตัวลอยแท่นบูชานี้ไม่เลวเจ้าลงมาแล้วให้ข้าขึ้นไปยืนสักพักดีไหมเด็กเหลือขอเปิดปาก เขามองออกแล้วนี่เป็นเวทีต่อสู้เมื่อรังคุณเผิงปริแตกสามารถอาศัยแท่นนี้ให้ได้มาซึ่งข้อได้เปรียบอันใหญ่หลวง ไม่เพียงใช้มันเพื่อต่อสู้เท่านั้นกำราบสี่ทิศ แต่ยังสามารถดำเนินการส่งให้ถึงที่หมายในชั่วพริบตาเพราะด้านบนสลักอักขระมากมายเหลือเกินเจ้าอยากตายหรือไงขึ้นแท่นมาสู้สักตั้งข้าจะเอาชีวิตเจ้ามั่วซางพูดอย่างเยือกเย็น เขาสวมเกราะทองทั่วกายร่างกายสูงชะลูดยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้นประดุจเทพเจ้าหนึ่งองค์เส้นผมยาวสีฟ้าน้ำทะเลแผ่สยายในตาพร่างพรายหน้าสะพรึงกลัวมีความเคร่งขรึมอันยากจะอธิบาย สือห้าวไม่โมโหแต่อย่างใดเอ่ยถามอย่างจริงจังว่า ร่างจริงของเจ้าเป็นตัวอะไรปลาตัวหนึ่งหรือเต่าทะเลหรือจะเป็นเจียวตัวหนึ่งอร่อยไหมไกลออกไปฝูงชนนิ่งเป็นหินเจ้านี่ห้าวหาญบ้าระห่ำแล้ว ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนตะกละอย่างแท้จริง ยายจึงเอาแต่คัดราวกับเลือกวัตถุแน่ คนทั้งหมดเผยสีหน้าตะลึงแม้แต่ผู้สูงศักดิ์ที่ซ่อนกายในมุมมืดก็เผยแววตาประหลาดเด็กอำมหิตคนนี้เลวทรามเหลือเกินแต่ก็ยิ่งใหญ่เสียจริง ต้องรู้ว่านั่นเป็นถึงทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลไร้ศัตรูตลอดมาผู้ใดกล้าถามเช่นนี้ สือห้าวอยากรู้ว่าร่างจริงของเขาคืออะไรเพียงเพื่อต้องการทราบว่าอร่อยหรือไม่เท่านั้น มารับความตายเสียมั่วซางตะโกนเสียงดังเหาะลงมาจากเบื้องบน ง้าวใหญ่ในมือฟาดลงมาทันทีเตรียมเฉือนสือห้าวทิ้งราวกับผักปลา นี่เป็นความถือดีอย่างหนึ่งยิ่งเป็นความบ้าคลั่งแววตาของเขาเย็นเฉียบแฝงความเย่อหยิ่งและทะนงตน เกราะทองบนกายระเบิดลำแสงท่วมท้นท้องฟ้าง้าวศึกด้ามนั้นส่งเสียงหวีดหวิวขยายพรวดพราดหลายสิบจั้งร่วงลงบนศีรษะของสือห้าว อักขระรายล้อมจิตสังหารสะเทือนทะเลสีคราม ตุ้มสือห้าวโจมตีหมัดขวาปล่อยออกไปทุบลงบนง้าวใหญ่ส่งเสียงสั่นของโลหะดั่งสายฟ้าคำราม สะเทือนมหาสมุทรจนเกิดคลื่นมหาศาลอักขระเผาไหม้ ฝูงชนกลั้นลมหายใจมองดูสงครามนี้การโจมตีแรกเสมอกันง้าวใหญ่สีทองสะเทือนสองฝ่ายไม่มีฝ่ายใดได้เปรียบเสียเปรียบ อักขระนานาชนิดพุ่งสู่ฟ้าสูงสะเทือนฟ้าดินเสียงฟ้าคำรามดังครืนครัน มั่วซางนิ่งสงบโบกง้าวทองอีกครั้งทำลายอีกฝ่ายอย่างกว้างขวางเผด็จการยิ่งนักสือห้าวหลบพ้นจากนั้นกระโดดขึ้นอย่างรุนแรงพุ่งไปยังแท่นบูชา สิบถ้ำสวรรค์เชื่อมประสานกลายเป็นตะวันเจิดจ้าดวงหนึ่งบทบังกายตนะ ใช้มันเพื่อป้องกันตัวเขาก้าวขึ้นสู่แท่นได้สำเร็จ นี่เป็นการต่อสู้ขั้นสูงสุดครั้งหนึ่งอัจฉริยะหนุ่มทั้งสองเปิดศึกบนแท่นบูชามหึมา อักขระลึกลับนานากะพริบระยิบระยับเบียดเสียดยัดเยียดเรียงรายกลางอากาศ พวกเขาใช้ยานวิเศษที่แข็งแกร่งที่สุดทำการต่อสู้เอาเป็นเอาตายที่นี่ถือได้ว่าเป็นเสือเจอสิงโครมสือห้าวทุ่มหนึ่งหมัดลงบนง้าวใหญ่อีกหนึ่งหมัดกระแทกลงบนใบหน้าของมู่ซางปรากฏว่าทายาทแห่งเทพเจ้าทะเลใช้หนึ่งฝ่ามือต้อตอบรับหมัดนั้นไว้ในบัดดล นี่เป็นลำแสงสว่างไสวมากมายเป็นการชนกันครั้งแรกระหว่างเนื้อหนังของพวกเขาโชติช่วงพร่าตาท่วมท้นฟ้าดินประหนึ่งเทพเจ้าสององค์กำลังสู้รบดุเดือด แข็งแกร่งนักฝูงชนอุทานด้วยความตกใจ ยูเอินซีหญิงสาวชุดม่วงแปลกใจแม้แต่เด็กเหลือขอผู้อำมหิตก็พบเจอกับคู่ต่อสู้เข้าแล้ว สายเลือดเทพเจ้าทะเลน่ากลัวเสียจริงยิ่งใหญ่ผิดมนุษย์มนา ในความเป็นจริงสิ่งมีชีวิตในทะเลรู้สึกสะเทือนขวัญยิ่งกว่าสิ่งมีชีวิตบนบก ในใจของพวกเขามั่วซางเป็นชายหนุ่มดุจเทพเจ้าเป็นผู้ดำรงอยู่ซึ่งไร้เทียมทานทว่าวันนี้กลับมีคู่ต่อสู้เสียแล้ว ทางด้านผู้สูงศักดิ์เหล่านั้นก็เผยแววตาประหลาดชายหนุ่มทั้งสองคนนี้น่าตะลึงเหลือเกิน อายุเช่นนี้กลับมีอานุภาพกลืนกินคีรีธาราเรียกได้ว่าเป็นบุคคลผู้มีพรสวรรค์โครมทั้งสองราวกับแปลงร่างเป็นเทพเจ้าสีทองเนื้อตัวพร่างพรายชนกันอย่างรุนแรงต่างก็ถูกลำแสงสีทองปกคลุมนี่เป็นสงครามใหญ่ครั้งหนึ่งดึงดูดใจทุกผู้ทุกคน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นเช่นไรสื่อห้าวก็ย่อมพุ่งทะยานในท้องทะเล สามารถรับมือกับโม่ซางได้ในหนึ่งสงครามเพียงพอจะสะเทือนสี่ทิศ ทะเลผืนนี้ต้องเดือดพล่านเป็นแน่สิ่งมีชีวิตเผ่าทะเลทั้งหมดคงจะจดจำชื่อนี้ไม่ลืมเลือนแควกทันใดนั้นหนึ่งเสียงน่ากลัวก็แว่วมาทะเลสีครามแห่งนี้กระเพื่อมรุนแรงคลื่นมหาศาลมีคลื่นอันยากจะอธิบายเพิ่มขึ้นมากลางฟ้าดินประดุจผู้สูงส่งฟื้นคืนชีพ แตกออกแล้วรังคุนเผิงจะแตกอย่างสิ้นเชิงแล้วเหล่าวีรชนร้องลั่นล้วนอุทานอย่างตกใจ รังเก่าแก่สีดำขนาดใหญ่บนเกาะนั่นเริ่มส่องแสงเจิดจ้าทั่วทุกอนูกลายเป็นสีเหลืองทองมันกำลังส่งเสียงดังกึกก้องแตกออกอย่างสมบูรณ์แล้วจริงๆรอยแยกใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายก็แตกออกเป็นเสียง